สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันปฐมพรนอนเต็มอิ่ม กับรายการจัดจ้านย่านจัดซื้อ หลายๆ คนคงจะทราบกันแล้วนะคะว่า ปัจจุบันนี้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเติบโตอย่างมาก โดยเฉพาะผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ ที่หันมาช้อปปิ้งออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะความสะดวกสบาย หรือว่าสามารถซื้อได้ทุกที่ทุกเวลาก็ตาม โดยเฉพาะสาวๆขาช็อปนะคะ ที่ชอบบ่นว่า เฮ้ยแก ฉันไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลยอะ แล้วหันไปดูที่ตู้เสื้อผ้าของพวกนางค่ะ สภาพ และแขกรับเชิญคนแรกของรายการเรานะคะ ขอรับรองว่าต้องถูกอกถูกใจสาวๆสายแฟชั่นแน่นอนค่ะ เพราะเขาทั้งคู่นะคะ คือแม่ค้าออนไลน์ อายุน้อยที่สามารถทำกำไรหลักล้านได้ในเวลา หก เดือนค่ะ หก เดือนเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอต้อนรับคุณผักบุ้งและคุณโบเจ้าของแบรนด์อาเธอร์สุค่ะ
สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ เจ้าของแบรนด์ Artersu ค่ะ
สวัสดีค่ะโบค่ะเจ้าของแบรนด์ Artersu ค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ได้ข่าวมาว่าคุณผักบุ้งและคุณโบเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่ร่วมมือกันทำแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าธุรกิจของพวกคุณเนี่ยสามารถทำรายได้ได้หลักล้าน ในเวลาแค่ครึ่งปีนี่จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเราสองคนก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะได้รับ feedback ที่ดีแล้วก็ทำยอดขายได้ถึงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจที่จริงจังแบบนี้กันมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะเราทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกับคนทั่วๆไปเลยที่ฝันว่าอยากจะมีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่มีเงินซื้อของที่ตัวเองอยากได้ด้วยความที่เราทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะแล้วเราก็สนิทกันมีลักษณะนิสัยที่เหมือนๆกันเลยค่ะช่วงนั้นเนี่ยก็ชวนกันทำงานรับจ้างนู่นนั่นนี่เอ่อบางทีก็รับของเล็กๆน้อยๆมาขายได้เงินวันละร้อยสองร้อยพวกเราก็ดีใจกันมากแล้วค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ ขยันตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก่อนที่จะมาทำแบรนด์อัธสุเนี่ย พวกคุณได้ทำอะไรกันมาก่อนไหมคะ
ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์ Artersu เนี่ยนะคะ ด้วยความที่เราสองคนชื่นชอบการแต่งตัวกันเป็นชีวิตจิตใจกันอยู่แล้วค่ะ แฟชั่นอะไรที่ฮิตเนี่ยเราก็แต่งตัวตามเทรนด์กันตลอดอยู่แล้ว แล้วทีนี้เราสองคนก็เลยชวนกันไปรับเสื้อผ้าจากประตูน้ำอะไรเงี้ยค่ะ มาขายตามตลาดนัดตามถนนคนเดินที่ที่วัยรุ่นเขาชอบเดินกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะช่วงนั้นเนี่ยพวกเราสู้กันมากขนของขึ้นรถลงเรือซ้อนท้ายวินมอไซค์ไปตั้งร้านกว่าจะได้กลับบ้านก็ดึกมากแล้วค่ะแต่ว่าก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมอยู่ๆถึงได้เปลี่ยนมาขายทางออนไลน์ได้ล่ะคะเนี่ย
ค่ะ จากตอนแรกนะคะ พวกเราก็ทำการตั้งขายแบบเป็นตั้งหน้าร้านตามตลาดใช่ไหมคะ แล้วพอทีเนี้ยช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย ก็ทำให้คนไม่ค่อยออกมาเดินซื้อของกัน เราก็ขายได้น้อยลง รายได้เราก็ลดลง บางครั้งเนี่ยถึงกับขาดทุนด้วยซ้ำค่ะ เสื้อผ้าที่เรารับมาเนี่ยก็เริ่มขายไม่ออกแล้ว เพราะว่าแฟชั่นมันก็จะเปลี่ยนไปไวเนาะ ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดต้นทุนจม แล้วทีเนี้ยเราทั้งสองคนก็เลยมาคุยกันเพื่อหาทางออกแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าหลายๆคนเขาเริ่มมาทำแบรนด์ของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองกันมากขึ้น บวกกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันก็เริ่มเติบโตมากขึ้นค่ะ เพราะว่าคนเนี่ยหันมาช้อปปิ้งออนไลน์กัน แล้วก็มีหลายคนเลยที่เขาประสบความสำเร็จจากการขายออนไลน์ เราก็เลยตกลงกันได้ว่าโอเคงั้นก็มาลองเสี่ยงทำแบรนด์เสื้อผ้าขายทางช่องทางออนไลน์กันดูค่ะ
ค่ะแรกๆที่ตัดสินใจแล้วเนี่ยว่าจะทำแบรนด์กันใช่ไหมคะเราก็เริ่มจากการสำรวจแฟชั่นในตอนนั้นก่อนค่ะว่าแฟชั่นเนี่ยมันไปในทิศทางไหนช่วงนี้วัยรุ่นเขาฮิตแต่งตัวยังไงกันค่ะพอได้แล้วนะคะเราก็มาช่วยกันออกแบบช่วยกันหาแหล่งที่เขาขายผ้าเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะแรกๆที่ขายนี่นะคะลูกค้าก็ยังไม่ค่อยรู้จักแบรนด์เราหรอกค่ะเราก็เริ่มจากการที่เอ่อส่งผ้าเนี่ยไปให้ ช่างแถวบ้านเย็บตามแบบให้ก่อนค่ะพอเอามาขายเนี่ย ลูกค้าเขาก็ชอบพอลูกค้าชอบเขาก็ไปบอกต่อๆกันทีนี้ทำให้มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาที่ร้านมากขึ้นทำให้เราเริ่มขายได้ขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ พอเราเริ่มขายดีมากขึ้น ผลตอบรับดีขึ้นเนี่ยนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ผ้าในการมาผลิตเสื้อผ้ามากขึ้น เราก็เลยเริ่มจากการหาซัพพลายเออร์ โดยเราจะหาซัพพลายเออร์หลายๆเจ้ามาเปรียบเทียบราคากับคุณภาพกัน แล้วก็ช่างเย็บผ้าแถวๆบ้านเนี่ยที่เราเคยจ้างเขาก็เริ่มเย็บให้เราไม่ไหวแล้ว เพราะว่าออเดอร์เราเยอะมากขึ้น ช่างก็มีแค่แรงสองแรงอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยเริ่มหาโรงงานเย็บผ้าที่เขาจะรับผลิตเสื้อผ้าได้ตามแบบที่เราออกได้ค่ะ
ทำเอาอยากรู้เลยค่ะว่าแบรนด์อัตสุที่ทำรายได้ทะลุหลักล้านเนี่ยมีเทคนิคอะไรช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะจากที่เราสองคนเนี่ยเคยเรียนวิชาการจัดซื้อกันมาก่อนใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยก็สามารถเอาความรู้ที่ได้จากการเรียนมาใช้ในการทำธุรกิจในครั้งนี้ได้มากเลยค่ะซึ่งเรานี่นะคะจะเน้นทำการออกแบบเองทำการตลาดเองซึ่งเป็นสิ่งที่เราสองคนเนี่ยถนัดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะส่วนการผลิตเนี่ยเราก็จะเน้นการเอาซอร์สค่ะเพราะว่าเราจะได้เอาเวลาเนี่ยมาโฟกัสกับสิ่งที่เราถนัดในการทำธุรกิจได้มากขึ้นค่ะโดยเริ่มแรกนะคะเราก็เริ่มจากการหาซัพพลายเออร์มาก่อนค่ะแล้วก็เริ่ม list แหล่งซัพพลายเออร์ที่ อยู่ใกล้ๆเรามีความน่าสนใจออกมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอามาเทียบราคากับคุณภาพกันค่ะ โดยการสั่งซื้อของเรานะคะ เราจะทำให้ราคากับคุณภาพเนี่ยมันสมเหตุสมผลกันมากที่สุดค่ะ แล้วก็ซัพพลายเออร์ที่เราใช้นะคะ จะต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพสามารถเชื่อถือได้ แล้วก็จะต้องตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดด้วยค่ะ
แล้วกลยุทธ์ที่ใช้ในการทำธุรกิจคืออะไรเหรอคะ
ค่ะเมื่อก่อนนะคะตอนที่เราทำการขายแบบหน้าร้านนะคะเราก็จะไปรับเสื้อผ้ามาใช่ไหมคะเราจะใช้กลยุทธ์ในการซื้อแบบซื้อเยอะลดราคาเยอะเอออย่างเช่นเออที่ร้านเนี่ยเขาขายปลีกตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะเวลาเราไปรับมาขายเนี่ยเขาก็จะคิด ถ้าเราซื้อสามตัวอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดสามร้อยบาทก็เท่ากับว่าตกตัวละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะแต่พอเรามาทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยเราก็จะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า profit leverage effect ค่ะ ซึ่งจะเป็นการเน้นการลดต้นทุนค่ะ เพราะว่าถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้มากเท่าไหร่กำไรของเราก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นค่ะ เพราะว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทำการเลือกเนื้อผ้าได้ทำการเปรียบเทียบราคาทำให้เราได้คำนึงถึงต้นทุนมากขึ้นค่ะ และก็ในขั้นตอนของการสั่งซื้อวัตถุดิบของเรานะคะ เราจะใช้เป็น e-procurement ค่ะ ซึ่ง e-procurement เนี่ยก็จะช่วยให้เราลดขั้นตอน แล้วก็ช่วยลดต้นทุนด้านเอกสารค่ะ อีกทั้งยังสามารถบันทึกข้อมูลการสั่งซื้อของเราได้ด้วย แล้วเราก็สามารถดูย้อนหลังได้ว่า เอ๊ะ เราเคยสั่งซื้อผ้าสเปคนี้กับซัพพลายเออร์รายนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ในการผลิตของเรานะคะ เราจะมีวัตถุดิบหลักในการผลิตก็คือผ้าใช่ไหมคะ ซึ่งผ้าเนี่ยเราก็จะต้องซื้อมาจากซัพพลายเออร์เพื่อที่จะส่งให้กับโรงงาน ให้โรงงานเขาเนี่ยผลิตผ้าออกมาให้เรา ดังนั้นกลยุทธ์ที่เราใช้ในการสั่งซื้อผ้าจากซัพพลายเออร์ในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ เราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า leverage item ค่ะ ซึ่งจะเป็นกลยุทธ์ที่เราใช้เพื่อจะแสวงหากำไรในการสั่งซื้อให้ได้มากที่สุดค่ะ
ว้าว เป็นกลยุทธ์ที่ดีและน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วการทำสัญญากับซัพพลายเออร์เนี่ย เป็นการทำสัญญาแบบไหนเหรอคะ พอจะบอกได้ไหมคะว่าทำยังไง
ค่ะ ธุรกิจของเรานะคะ ก็ได้ทำสัญญาแบบที่เรียกว่า blanket order system ค่ะ ซึ่งจะเป็นสัญญาการจัดซื้อที่จะครอบคลุมการจัดซื้อตลอดทั้งปีเลยค่ะ จะมีการ fix ราคาที่ชัดเจน แต่จะไม่มีการ fix ปริมาณในการสั่งซื้อค่ะ มันก็เลยจะเหมาะกับธุรกิจของเราค่ะ เพราะว่า ธุรกิจของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ถึง demand ที่แน่นอนของลูกค้าได้ แล้วก็เราก็ไม่สามารถรู้ได้ด้วยว่าเอ่อเสื้อผ้าล็อตนี้ที่เราผลิตออกมาเนี่ยค่ะ มันจะขายได้ดีขนาดไหนใช่ไหมคะเอ่อก็เหมือนกับที่กล่าวไปตอนต้นรายการเลยค่ะว่าแฟชั่นสมัยเนี้ยมันผ่านไปเร็วจริงๆ ทีนี้ถ้าเรารับเสื้อผ้ามาเยอะ ทีนี้เราขายไม่ออก มันก็จะทำให้เราต้องมาแบกรับต้นทุนจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การสต็อกสินค้าของเรานะคะ เราก็จะมีการทำ minimum inventory เอาไว้เสมอค่ะ จะเป็นเก็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปเอาไว้เพื่อที่จะ ขายให้ลูกค้าได้ตลอดให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าไม่ให้เกิด stock out ค่ะ
โห ปังมากแม่โอ้เชื่อเลยค่ะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องได้ความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจไปเยอะเลยอืมฉันเองก็เหมือนกันรู้สึกอยากกลับไปเปิดร้านเสื้อผ้าเลยค่ะ ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาจากการทำธุรกิจครั้งนี้ของคุณผักบุ้งและคุณโบเนี่ยคืออะไร
ค่ะ สิ่งที่เราได้รับกลับมานะคะ ก็คือประสบการณ์จากการทำงานต่างๆค่ะ การที่เราได้เข้ามาทำธุรกิจตรงเนี้ยทำให้เราได้รู้ถึงขั้นตอนต่างๆ เราได้รู้ลึกมากขึ้น แล้วก็เราเนี่ยได้มีการนำความรู้ที่เคยเรียนมามาใช้ให้เกิดประโยชน์ และสิ่งสำคัญที่เราได้รับกลับมาเลยนะคะ ก็คือการที่ได้มีลูกค้ารู้จักกับแบรนด์อัตเตอร์สุของเรามากขึ้นค่ะ เรามีลูกค้ามากขึ้น มียอดขายที่เพิ่มขึ้น ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่คอยสนับสนุนแบรนด์อัตเตอร์สุของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราได้รับกลับมาอีกเนี่ยก็คือการมีเงินค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาเงินไปเลี้ยงดูพ่อแม่ได้แล้วก็ทำให้เรามีบ้านมีรถแล้วก็มีมงกุฎขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนะคะ ขอเชิญคุณผักบุ้งและคุณโบฝากร้านได้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณปฐมพรที่ให้เกียรติเราทั้งสองคนได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการจัดจ้านย่านจัดซื้อนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากติดตามแบรนด์อัตสุของพวกเราด้วยนะคะ รับรองว่าเสื้อผ้าแบรนด์อัตสุจะถูกใจกับสาวๆ และตอบโจทย์กับสาวๆ ที่ชอบบ่นว่าไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ ถ้าชอบรายการของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อติดตาม อี พี ต่อๆไปที่น่าสนใจของรายการเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ